หนึ่ง สอง
โอ้ย หมายเลขมา เอ้ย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 สีฟ้าแล้ว
เอาครับสูสีครับรอบนี้สูสีครับ สูสีครับสูสีครับ เอาครับ สีฟ้าว่าไงโอ้สีฟ้ามีความเร็วมากครับผมล่อทีเดียวสองคนเลยครับ มือห้ามหลุดนะครับมือห้ามหลุดนะครับตอนส่ง โอ้มีขาช่วยด้วยครับ เอาครับเอาครับสูสีอยู่ครับ สีเขียวช้านิดเดียวแล้วครับโอ้โหสีฟ้านำไปเลยครับ
สวัสดีค่ะนนท์นะคะ วันนี้
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วสีฟ้า โอ้โหสีฟ้าไปซ้อมที่ไหนกันมาครับเนี่ย
เย้
สีเขียวแล้วครับสีเขียวสีเขียวเร็วครับเร็ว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  โอเคครับ